สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถ สิบล้อ แล้วก็รถตัดอ้อย โอ้ FXZ สามร้อยยี่สิบ จะดึงพี่น้อง โอ้ ดึงอีกคัน น่าจะ โอ้จมนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะสามร้อยยี่สิบ ดึง เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สอง เค สอง เค นี่สองร้อยหกสิบครับ เกาะโซ่แล้ว สามร้อยยี่ครับอีซูซุ เจอกับ เอฟ เอ็ม สอง เค อ่ะ ดิ้นนะครับ ไม่ครับ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้คือดึงคนละเที่ยวคนนะ เอาพร้อมๆกันนะ โอ้ นี่รถตัดอ้อยพี่น้อง เคส CASE iH แปดพัน จอดรอครับจอดรอ เพราะว่า สิบล้อนั้นจม โอ้อ้อยนี่สวยมากครับตรงนี้ ดินทราย อ่ะ ตัวนี้ประมาณสามร้อยกว่าแรงม้า อ่ะ สามร้อยยี่สิบครับมาดึงข้างหน้า ดึงข้างหลังไม่ขึ้น ดินทรายยังนิ่มอยู่ครับยังนิ่ม นี่ครึ่งล้อครับครึ่งล้อ เดี๋ยวเกาะโซ่ก่อน อ่ะพี่น้อง เอา ขึ้นมาครับเอา ขึ้นนะครับ มันไปไปคนละเทียเนาะ เอาว่าพร้อมกันไหมป๋าไอ้มัน สตาร์ทพร้อมกันแน่ โอ้ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น อ่ะสามร้อยยี่ครับดิ้นหน่อย เอาหญ้าแย่ก่อนเร็ว สามร้อยยี่ก็ไปไม่ได้เหมือนกันพี่น้อง อุปสรรคของ ชาวไร่อ้อยสวนอ้อย เอ้อ้อยอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าตันนะครับ เอียงเยอะเหมือนกันพี่น้อง เดี๋ยวดู โอ้ จะลื่นครับ นี่ข้างหนึ่ง โอ้ล้อหน้านี่ครึ่งหนึ่ง ล้อหลังก็ครึ่งครับ โอ้ทรายเยอะพี่น้อง ดูรถตัดอ้อย รถตัดอ้อยก็ หลับตัวยากเหมือนกัน โยกเลยครับ เคส ไอ เอช แปดพัน ประมาณสามร้อยสามสิบแรงม้า นี่เต่านอกนะครับ แต่ว่าจมยากพี่น้องเพราะว่าล้อใหญ่ เสียแปดจัดให้ครับไร่ทวีทรัพย์ อุปสรรค โอ้ จมกันหมดครับงานนี้ เดี๋ยวไปตั้งลำใหม่ ดูไปดูมารู้สึกจะจะสู้ของอ่า ของไทยไม่ได้นะครับ สามารถเกษตรยนต์ จะ คล่องกว่าเร็วกว่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่ อ่าดิ้นครับน้องดิ้นสามร้อยยี่สิบ เออเจ้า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 ถอยอีกเทียนึงเร็ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เมื่อกี้ขึ้นแล้วนะ เอาเดี๋ยวดิ้นให้ดูอีกทีหนึ่งพี่น้อง สามร้อยยี่ หมดสิทธิ์ครับ โอ้ ดิ้นดับเลย เดี๋ยวต้องเอา รถขุดมาครับ ต้องเจอซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ มาดันให้ หรือว่ามาดึงให้ครับ เคสลุยแล้วพี่น้อง ตัวนี้ Made in Brazil รถเก่านอกครับ เก่านอกก็อยู่ประมาณ สี่ล้านห้า สี่ล้าน สี่ล้านห้า ร็อกกี้สองหนึ่งศูนย์ ต้องประกบกันครับ เรือแปดจัดให้ครับไร่ทวีทรัพย์ โอ้อ้อยงามจริงอะตรงนี้ อ่าไปตัดไว้แล้วนะ ระวังว่า มันตัด เครื่องยนต์ รูปนะครับ ล็อกกี้ ก็ ถ้าไม่มีอุปสรรคก็จะเร็วอยู่ครับ จะเห็นข้างบนนะตัดใบอ้อยทิ้งนะครับ โอ้ เจออ้อยงามพี่น้อง โอ้อ้อยตรงนี้เนี่ยห้าเมตรเลยครับ ตัดยอดทิ้งเลย นี่ครับตัดยอดทิ้งนะพี่น้องดูเอา ตั้งรับด้วยร็อกกี้ สนใจเข้าดูได้ครับยูทูบช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ฮาร์เวสเตอร์ได้ ตรงนี้ดินแข็งครับได้อยู่ จะพ่นอ้อยอยู่ โอ้ ดีมากพี่น้องตัด ยอดอ้อยทิ้งครับ ว่าใบอ่อน โอ้ ปัญหาต้องกลับรถกลับไปกลับมา นี่ครับอ้อยหมดแล้ว ล็อกกี้ก็ต้องใช้รถสองเพลา รอฮะร็อกกี้คันนี้ โอ้ร้อยยี่สิบเอ้สองร้อยสิบครับ เคสไอเอส แปดพันตัวนี้แปลงจาก น่าจะเจ็ดพันเจ็ดเป็นแปดพันมั้งครับ เอ่อเรานอกบราซิล บราซิลนี่ปลูกอ้อยติดน่าจะที่หนึ่งของโลกนะครับ ดูตรงพ่น พัดลมแรงมากครับ sugar cane harvester โอ้อ้อยเสียแปดนี่ง่ามมิลีพี่น้องเอ้ย นี่อ้อย ตอแรกครับนะ โอ้ยางหลังนี่ ใหญ่ ยางหน้านี่เล็ก เครื่องยนต์สามร้อยน่าจะสามร้อยสามสิบครับ ถ้าเป็นตัวแปด แปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับตัวท็อปนี่ CASE iH แปดศูนย์หนึ่งศูนย์นี่ เครื่องยนต์ เอฟ พี ที ประมาณสามร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับตัวนี้น่าจะร้อยสามร้อยสามสิบ อ่ะกลับหลังหัน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ตอนนี้ได้ประมาณ สองพัน ตันแล้วครับ วันนี้ก็จะหยุดพี่น้อง อ่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับนะยี่สิบแปดโรงงานน้ำตาลก็จะหยุดปิดหีบปิดหีบประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ไปเปิดอีกทีก็น่าจะหยุดประมาณห้าหกวันหรืออาทิตย์หนึ่ง ว่าเจ็ดวันอันตรายครับช่วงปีใหม่ ห้ามรถบรรทุก รถอ้อยรถขุด รถดำวิ่งถนนใหญ่ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ